เต่าขึ้นมาข้างบน สงสัยจะหาที่วางไข่ฮะนี่ อุ้ยนั่นนั่น เข้ามาในถ้ำแล้วดูนะ เขาไม่เห็นน้าเล็กนะโน่นเข้าไปแล้ว โอ้ยสงสัยไปวางไข่ โน่นฮะ เห็นแต่ หลังอยู่ สงสัยเข้าไปวางไข่จริงๆแหละ นะ เพราะตรงนี้มันเป็น เหมือนกับ เป็นถ้ำนะแล้วก็เป็นดินด้วยนะเขาก็สามารถที่จะ โกยเป็นหลุมแล้วก็ วางไข่ได้ นี่ โน่น มองเห็นโน่นโน่นเห็นแต่หัวเขา เห็นเป็นเงาเป็นเงาอะนะ เราก็ไม่อยากเข้าไปใกล้ด้วย กลัวเขาจะตกใจนะ โน่น ตะคุ่มตะคุ่มไปแล้ว เข้าไป ลึกเข้าไปเรื่อยๆนะฮะนะ ตรงนี้มันเป็นถ้ำใต้ศาลานะ ก็อย่าไปรบกวนเขาเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตกใจ นะเนี่ย ก็ปล่อยให้เขา วางไข่ดีกว่า เดี๋ยวน้าเล็กจะให้ดูว่าพื้นที่มันเป็นยังไง นี่ฮะพื้นที่มันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยอยู่ริมน้ำเมื่อกี้เขาเดินขึ้นตรงนี้เนี่ยทางที่เขาเดินขึ้น น้าเล็กหันมาเจอพอดี ก็จะเข้าไปในถ้ำนั่นแหละ อ่ะ สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสวัสดีครับ